สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้เราอยู่ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่2เรื่องของพืชและประเภทของพืชนั่นเองนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับนักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหลากหลายของพืชและการจัดจำแนกนั่นเองนะครับโดยจะมีอยู่3หัวข้อด้วยกันก็คือ1หน้าที่ของราก ลำต้นแล้วก็ใบนะครับ2ดอกและส่วนประกอบของดอก3พืชไม่มีดอกและพืชดอกนั่นเองนะครับ ความหลากหลายของพืชและการจัดจำแนกนะครับ1หน้าที่ของรากลำต้นใบ พืชนะครับประกอบไปด้วยรากลำต้นใบดอกผลแล้วก็เมล็ดนั่นเองนะครับซึ่งส่วนประกอบของแต่ละส่วนเนี่ยมีหน้าที่แตกต่างกันไป เรามาดูส่วนแรกนะครับรากนะครับจะทำหน้าที่ในการดูดน้ำและลำเลียงขึ้นไปตามลำต้นกิ่งและใบนั่นเอง รากนะครับคือส่วนประกอบของพืชนะฮะที่งอกออกจากเมล็ดก่อนส่วนอื่นๆและรากนะครับส่วนใหญ่จะเจริญเติบโตลงสู่ใต้ดินนั่นเองนะครับเรามาดูรูปตัวอย่างนะครับ รูปซ้ายมือนะครับรูปแรกเนาะจะเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับแล้วข้างล่างนะครับก็จะประกอบไปด้วยรากแก้วและก็รากฝอยนะครับ สองนะครับก็คือ แครอทนะครับรากตรงต้นตรงกลางเนาะก็คือแครอทนะครับก็จะมีรากของแครอทให้เห็นนั่นเองนะครับ3รูปด้านขวานะครับก็จะเป็นรากของผักกาดหัวนั่นเองนะครับ ต่อไป ด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นรากหญ้านะครับเป็นรากของต้นหญ้านั่นเองเนาะส่วนรูปด้านขวานะครับก็คือรากของต้นข้าวโพดนะครับ เรามาดูหน้าที่ของรากนะครับรากทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ รากนะครับทำหน้าที่ในการยึดลำต้นให้ตั้งอยู่บนดินนะครับโดยใช้เป็นรากแก้วนั่นเองนะครับจะมีทำหน้าที่ในการยึดลำต้นนะครับให้ตั้งตรงแล้วก็ไม่ล้มง่ายนั่นเองนะครับ2นะครับ รากฝอยนะครับจะทำหน้าที่ในการดูดน้ำและก็ธาตุอาหารนะครับที่ละลายอยู่ในดินแล้วก็ลำเลียงขึ้นไปยังส่วนอื่นๆของพืชนะครับซึ่งส่วนมากเนี่ยจะขึ้นไปที่ใบนะครับโดยผ่านทางลำต้นหรือกิ่งของต้นไม้นั่นเองเนาะ หน้าที่ของรากอีกอันหนึ่งก็คือการสะสมอาหารนะครับอย่างเช่นแครอทนะครับมันแก้วมันสำปะหลังผักกาดหัวนั่นเอง ต่อไปนะครับส่วนประกอบที่2ก็คือลำต้นนะครับลำต้นเป็นส่วนของพืชนะครับที่อยู่ต่อจากรากขึ้นมานะครับส่วนใหญ่เนี่ยลำต้นจะอยู่บนดินนะครับมีกิ่งก้านและใบนะครับแต่ก็ยังมีพืชบางชนิดเนาะที่มีลำต้นอยู่ใต้ดินนะครับอย่างเช่นหญ้าแพรกหญ้าแห้วหมูกล้วยพุทธรักษาขมิ้นขิงข่าว่านมันมือเสือหอมกระเทียมเผือกซ่อนกลิ่นฝรั่งมันฝรั่งนะครับอ่ะ เรามาดูตัวอย่างพืชที่มีลำต้นอยู่ใต้ดินนะครับอย่างเช่นเผือก ซ่อนกลิ่นฝรั่งนะครับ หรือมันฝรั่งขิงแล้วก็หอมนั่นเองนะครับอันนี้คือตัวอย่างของพืชที่มีลำต้นอยู่ใต้ดินเนาะ อ่ะต่อไปเรามาดูหน้าที่ของลำต้นนะครับหน้าที่ของลำต้นนะครับก็จะเป็นทางลำเลียงน้ำแล้วก็ธาตุอาหารนะครับที่รากเนี่ยดูดขึ้นมาแล้วก็ส่งต่อไปยังใบและส่วนอื่นๆของพืชนะครับแล้วก็ลำต้นเนี่ยยังเป็นที่ลำเลียงของอาหารนะครับที่ใบสร้างขึ้นนะครับส่งผ่านลำต้นไปยังรากแล้วก็ส่วนอื่นๆของต้นไม้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ หน้าที่ที่2นะครับก็คือการชูกิ่งก้านใบและก็ดอกนะครับให้ได้รับแสงเนาะเพราะว่าแสงเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับใบในการสร้างอาหารนั่นเองนะครับ ต่อไปหน้าที่ของต้น ต่อไปนะครับก็คือสะสมอาหารนะครับอย่างเช่นพวกเผือกนะครับแห้วจีนขิงมันฝรั่งนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับของพืชก็คือใบนะครับใบคือส่วนของพืชที่ติดอยู่กับกิ่งหรือลำต้นนั่นเองนะครับมีลักษณะเป็นแผ่นแบนรูปร่างแตกต่างกันไปตามชนิดของพืชนะครับส่วนใหญ่เนี่ยใบมักจะมีสีเขียวของโคลโรฟิลล์ด้วยนะครับใบมีหน้าที่สำคัญก็คือการคายน้ำการสร้างอาหารแล้วก็การหายใจนั่นเองนะครับอ่ะ เรามาดูใบของพืชแต่ละชนิดเนาะก็จะมีใบชบานะครับใบกล้วย ใบกุหลาบ ใบคริสต์มาสนะครับใบพลูด่างใบโกสน ใบมะม่วงใบมะละกอใบไผ่นั่นเองนะครับ อ่ะต่อไปนะครับใบนะครับเป็นส่วนของพืชที่ทำหน้าที่ในการคายน้ำนะครับภาพที่เราเห็นอยู่ต่อไปนี้นะครับก็คือการทดลองทางวิทยาศาสตร์นะครับที่จะศึกษาเกี่ยวกับการคายน้ำของใบนั่นเองนะครับวิธีการก็คือให้นักเรียนนำถุงพลาสติกนะครับจำนวน2ถุงเนาะแล้วก็หาต้นไม้เล็กๆนะครับ1ต้นนะครับ โดยมีกิ่ง2กิ่งให้กิ่งหนึ่งนะครับไม่มีใบให้นักเรียนเด็ดใบที่กิ่งหนึ่งออกนะครับแล้วก็เอาถุงพลาสติกคลุมไว้ ส่วนอีกกิ่งหนึ่งนะครับก็ให้คงใบของพืชไว้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เอาถุงพลาสติกคลุมกิ่งนั้นเอาไว้นะครับ ผ่านไปหลายๆวันนะครับแล้วก็ทำการสังเกตนะครับการเปลี่ยนแปลงเนาะของกิจกรรมนี้นะครับลองดูว่าใบไม้เนี่ยฝั่งไหนมันคายน้ำบ้างนะครับผลการทำกิจกรรมนะครับของกิจกรรมนี้เนาะ นักเรียนจะสังเกตว่า ใบไม้นะครับถุงที่มีใบไม้อยู่นั่นเองนะครับจะมี ละอองน้ำเกาะอยู่ที่ถุงนะครับส่วนถุงที่ไม่มีใบไม้นะครับก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรใดๆเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ การสร้างอาหารของพืชนะครับเกิดขึ้นที่ใบนะครับเพราะใบเนี่ย มีคลอโรฟิลล์มากกว่าส่วนอื่นๆนะครับอาหารที่พืชสร้างขึ้นก็คือน้ำตาลซึ่งจะเปลี่ยนเป็นแป้งไปเก็บสะสมไว้นั่นเองนะครับซึ่งเราสามารถใช้สารละลายไอโอดีนในการตรวจสอบแป้งในพืชได้ นะครับ